ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม ไม่อัดหน้าจอแบบไม่รูทนะครับ โปรแกรมไหนเว้ยโปรแกรมนี้นะครับ นี่ ไม่รู้นะเครื่องผมก็ไม่รูทมาดูกันเลยติดตั้งให้ดูกันโอเคใช้ง่ายนะครับ กดเปิดเลย อันนี้คืออัดนะครับ สีแดงๆเนี้ยคืออัด อันนี้คือตั้งค่างั้นเราอัดให้ดูกันเลย อัดซ้อนกัน เริ่มเลยอ่ะเห็นไหมมันก็จะนับอยู่ข้างล่างครับ นะครับนี่ถ้าเราหยุดก็กด stop ก็มาดูได้ นี่ครับ อันนี้ถ้าคุณถ่ายนี่ซ้อนกันก็จะไม่มีเสียงนะอ่ะมันก็ไม่มีเสียง อืมใช้ง่ายเรียบร้อยเราก็ออกไปเลยอ่ะก็ขอจบคลิปเอ้ยจบคลิปเพียงแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับจะว่าจบคลิปอะไรล่ะเออ